เท่าที่เห็นยุคแรก ๆ เลยหนังสือพระเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับอ่าเป็นเล่าประวัติของหลวงปู่หลวงพ่ออะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ส่วนมากก็คืออภินิหารเกิดอะไรขึ้นบ้างค่นก็จะไปซื้อไปเช่ากันสมัยก่อนนะ
ใช ใช่ใช่ นะสมัยก่อน
แล้วก็พอเริ่มเริ่มจากยุคหนังสือพระ
ครับ
เริ่มมีการทำมากขึ้นก็จะมีเริ่มเริ่มมีรูปพระแล้วก็แปะราคา
อือฮึ
ก็จะบอกว่าหลวงพ่อนี้ราคาเท่านี้หลวงพ่อนี้ราคาเท่านี้
อืม นั่นแหละ
แล้วก็เริ่มอันนั้นคือเริ่มสะสมหรือยัง
เริ่มนั่นแหละเริ่มแล้วเล็กๆแล้วเล็กๆแล้วตอนนั้นเริ่มแล้วเล็กๆก็ซื้อหนังสืออ่านนะบางทีก็โทรไป
อ๋อเริ่มละเริ่มละเริ่มอ่า อ่า
อ่าสมัยก่อนเขาจะมีเบอร์โทรให้เราก็โทรไปว่าเท่าไรอะไรประมาณนี้นะแต่ถามว่าเราตอนนั้นเรามีเรามีเงินเช่าไหมไม่มีหรอก
ใช่ใช่ใช่ อ่า มีอยากรู้
น้อยแต่เราก็สอบถามว่าเอ้ยมันจริงหรืออะไรหรือเปล่าโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีสมัยก่อน
อ่าฮะ ใช่
อ่าใช่ไหม
ต้องหยอดตู้
หยอดตู้หรือใช้โทรศัพท์ของสำนักงานอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า โทรนี่นี่นี่คือในในในสมัยก่อนที่เราเริ่มศึกษานะ
อ่า
แล้วถามว่าเราจะไปถาม เรื่องผู้มีความรู้จริงๆเนี่ยมีโอกาสไหมไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเราเราไม่สามารถเข้าไปหาเขาได้
เราไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะว่าเป็นความรู้
อืม
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะปิดกั้น
ใช่
นะปิดกั้นจริงๆนะสมัยก่อน
ใช่เขาไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกหรอกเขาจะเช่าก็เช่าเขาจะไม่เช่าก็คือไม่เช่านะฮะเนี่ยในในยุคนั้นนะนะทีนี้เราก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาตัวเองตัวเราเองนะเราเริ่มศึกษา
ใช่
เริ่มซื้อหนังสือนะเริ่มซื้อหนังสืออ่าน
อืม
แล้วก็มี เอ่อตอนหลังก็หนังสือพระก็เริ่มพระก็เริ่มลงหนังสือพิมพ์ละ
อ่า
อ่าเริ่มลงหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ใช่
อะไรนะข่าวสด
ใช่
อ่านะข่าวสดนะสมัยในในยุคนั้น
สมัยก่อน
นะสมัยก่อนนะหรือ Post Today
ใช่
อ่ามีนะแต่ก่อนอ่ามีเนี่ยเราก็เริ่มศึกษาเริ่มซื้อ
มีมี
วันเสาร์วันอาทิตย์หนังสือก็พิมพ์ออกนะมันจะมีพระเครื่องเรารีบซื้อแหละไม่งั้นหมด
ใช่
สมัยก่อนหมดจริงๆนะครับหนังสือเนี่ย
ช่วง คือพระเนี่ยส่วนมากเขาจะลงแค่เสาร์อาทิตย์
อ่าเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ปักเขาเรียกว่าเสาร์ตอนบ่าย
นะฮะ
เราก็ต้องรีบไปซื้อก่อน
รีบซื้อละ
พอไปเปิดดูโอ้โหหลวงพ่อองค์นี้ดังหลวงพ่อองค์นี้คือด้วยความอยากได้อ่ะ แต่บางที
ผมแล้วก็ผมอยู่กรุงเทพเสร็จใช่ไหมแล้วผมย้ายมาอยู่สระบุรีเนี่ยย้ายไปสระบุรีปีสี่สิบ
อ่า
ตามแผงหนังสือเนี่ยถ้าไปช้านะ หมด เพราะว่าเขาจะลงไม่กี่เล่มใช่ไหม
ใช่
อ่าปกหนึ่งเนี่ยลงไม่กี่เล่มอ่าสมมติว่าสิบเล่มเงี้ยถ้าเราไปช้าก็อดแหละถ้าเราไปบ่ายเนี่ยไม่เหลือ
ใช่
นะครับดังนั้นเราก็ตื่นเช้าก็ต้องไปซื้อต้องไปซื้อแล้วก็สั่งไว้แล้วก็เริ่มศึกษาอ่าน
อืม
ต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เริ่มแล้วทีนี้ก็เริ่มออกสู่อะไรวะ สนามละ
ใช่
สนามไปเช่าแล้ว เขาเรียกว่าเช่ารูปเหมือน
<chuckles>
<laughs> เหมือนหนังสือ
ทดสอบ <chuckles> อา
<laughs> เหมือนหนังสือไง เฮ้ยมันตรงกันเลยเนี่ยมันเหมือนทุกคนอะอะไรวิวัฒนาการมันเหมือนกันหมดอะเฮ้ยมันตรงกันหนังสือเลยนี่ตรงเป๊ะเลย
ใช่ ใช่
แต่ชี้ตำหนิมาโอ้โห ครบอีกนะ
ใช่
เออครบอีกสิบจุดก็ครบสิบจุดอีกแล้วสุดท้ายมาดูว่าเก๊แท้ยังไงก็ยังไม่รู้อีกอ่ะ เอาผมบอกเลยก็ยังไม่มีใครรู้อีก
เขาไม่สอน
นอกจากว่าเขาไม่เขาส่องให้เต็มที่เลย
อา
สุดท้ายก็ยังเช่ามาก็ยังวันบั่นนะเก๊แท้คืออะไร
อือฮึ
เออยังเป็นอย่างนั้นเลยนะ เพราะเราเองเนี่ยเราไม่เคยได้นำพระเนี่ยไปยื่น ให้กับขายกับผู้ใด
อะฮะ
เราก็สะสมของเราเองเราสะสมของเราเองเราศึกษาสะสมศึกษาสะสม
อืม
เราก็ตะเวนนะตะเวนบอกว่าตลาดนัดที่ไหนมีนะในยุคนั้น
อา
ไป เย็นนี้ไปละตลาดเช้าก็ไปละ ทุกบอกว่าเกือบทุกวันน่ะ ทำแบบนี้เป็นสิบปี
อืม เขาเรียกทดสอบสายตา
ทดสอบสายตาทดสอบความรู้ว่าเมื่อเราอ่านหนังสือแล้วเนี่ย <laughs> มีความเข้าใจแค่ไหน
อะฮะ
นะฮะมีความเข้าใจแค่ไหน ก็เราก็ลงไปศึกษาก็เขาเรียกว่าไปฟังนิทานซะ
อืม
โอ้โหมีความสุข
ใช่ เมื่อก่อนเรื่องเล่าเยอะนะ
เรื่องราว
ได้มา โอ้โฮ จากในนู้นมั่ง คนนั้น โอ้ เยอะ
เยอะ
นิทานเยอะมาก
นิทานเยอะเยอะสมัยก่อนนะ
เจ็บมาเยอะ <chuckles>
เจ็บจุกครับจุกจุก <laughs> ทีนี้ทีนี้ ไอเราเองเนี่ยหลายคนก็นั่งคุยฟังว่าเอาไปยื่นให้จำ ขายเขาเรียกขายให้เช่านะ
อืม